สวัสดีครับ
ขอยิงสิบ damage
สวัสดีครับเฮ้ย
เดี๋ยว
Final Phase
อะไรนะอะไรนะเอาอะไรมาอวดอ่ะโอ้ ย
Final Phase
แชมเบอร์ดี้ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเขาก็รู้หมดหรอก
อ๋อนี่ลงทีหลังเลยอันเนี้ยไม่ได้ลง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ลงมาพอกับวันที่ให้นี่แข่งเลย
มาชิงพรีเมียมมาแล้วปวดหัวหนึ่งดอก
ดีครับดีครับดีครับปวดหัวแล้วนะ
ปวดหัวเขาปวดหัว
เมื่อกี้ รอบรองเพิ่งรู้ตัวเกิดอะไรขึ้นเช่น
เริ่มใส่โอเวอร์
ต่อให้เอาเปล่า
นะ
ฮะเขาต่อให้ไง
ไม่เอาเวอร์ออก ไม่เอาเวอร์ออก
นะ
ไม่เอาเวอร์ออก
เอาวะล่ะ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 
เอาออก เด็กเขาเด็กเขาไม่ครบดิ อ้าว
มีที่ก็เต็มไปหมด
เจอกับนี่อุ้มพี่อุ้มพรี
สวัสดีครับ เด็กที่ทุกคนรัก
เฮ้ยลืมลืมลืมบอกลืมบอกกลับมาจริงเชิญ
ทุกคนหลง
เด็กถาม
ได้เลยนะ
เล่น เลจิงฟอร์มครับ
ยี่
Letting Form Premium
ถ้าถ้าไม่ใส่โอเวอร์
เด็กๆชอบเด็กจริงครับ
เจอกับลูกรักพี่อุ้มแกนบูนะครับมา
แกบูแฟนตาซีครับ
ที่ผมต้องบอกครับเด็กคอมเมนต์คลิปที่แล้วบอกว่าเกมบูเก่งไงครับ
อ่า
เออเออแกบูเก่งยังไงวะเออ
เด็กไม่เก่ง
โอ้โห
เออ
อ๋อ
ถ่อมตัวซะด้วยนี่
ไม่คนเล่นเก่ง
เบื่อเบื่อคนทำตัวเราขายของดีกว่าอ้าว
เดี๋ยว ไปไปไป
อ่าโอเค
วันพุธที่สิบเก้านะครับ ดี บี ที ศูนย์สี่ ขีดหนึ่งขีดสองจะออกนะครับมาพร้อมกับสลีปบัสติออนและก็แมกโนเลีย
มาแล้วของเสริม บัตยอนเมกโนเด
เกซี่นะครับ
มีอะไรใส่มาไฟหมด
ต่อด้วยพุธที่
บนอะไรมา บนอะไร
ยี่สิบหกยี่สิบหกเป็น Modify New Drive นะครับ เอ็น บี ที ศูนย์ห้า
นี่มันถ่วงเต่ารู้ป่ะยังไม่ออกมา
แล้วก็ของ pre-order ครับยาวๆกันเลยครับเดือนหน้า ต้นเดือนมีนาเป็น แอล บี ที ศูนย์หนึ่ง
มันทอยก่อนปะ
น้องชมเอ้ย
สองครับสอง
แอลที ศูนย์สอง น้องชมพูสุดน่ารักชุดที่สองโอเคขอบคุณมาก
มาเร็วเหมือนกันนะ
อืม
แล้วก็ ซี พี ศูนย์ห้าเปิดพีเดือนพฤษภา
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เอาโอเคโอเค เฮ้ย
ฮะโอ้โหมาเลย
เฮ้ย
โอ้ย
เอาไปเริ่มหลัง
พี่อุ้มสู้ๆนะครับ
เฮ้ยวันนี้ วันนี้ตามหลอกหลอดทั้งวันเลย
ขอเสียงเชียร์พี่อุ้มหน่อยครับ
เปลี่ยนห้าใบครับ
ไม่เปลี่ยนครับ
เออนี่ว่าแต่เมื่อกี้หน้าร้านมีเรื่องอะไรกันที่ว่า
มึงนี้เปลี่ยนไงดีวะต้า มึงนี้เปลี่ยนมา
ไม่รู้นั่งอยู่เหมือนกันน่ะ
เอาอยู่ข้างในกันหมดเลยเหรอ ตอนนี้มีคนอยู่ข้างนอกอยู่คนเดียวเคเชีย
ไม่เปลี่ยนไง น่าเจอ
คือผมหนีมาก่อนตั้งแต่มันมันมันร้องลิงแล้ว
เอาสิ
ใช่ดีกว่า
โอ้โห
เขาไม่รู้เหตุการณ์ด้วยซ้ำเนี่ย
ร้องกันลั่นเลยหน้าร้าน
ปลดปล่อย
เขาอยากรู้เหตุการณ์มากเลย
มันปลด
ต้องไปหาต้องไปหาไอ้พู
อ๊ะเออ
เดี๋ยวค่อยคลิปหน้าแล้วกัน ถ้าเกิดคลิปหน้าไม่มีคนดู
อ่ะเอาเลยครับพี่
นะใครอยากรู้ ใครอยากรู้ก็คอมเมนต์ไว้นะครับส่วนจะได้รู้หรือไม่เดี๋ยวมา
ก็เทิร์นจั่วครับ
รอสอบถามกันอีกที
เอ่อสอบถามสัปดาห์หน้าอีกที
โม่ก่อนแล้วค่อย
อุ้ยพี่อุ้มไม่เริ่มก่อนเหรอเนี่ยพี่อุ้มไม่เริ่มก่อนเหรอครับ
ครับผมผมโม่เพิ่มก่อน
นี่ลงสุด
โม่ก่อนครับจั่ว โม่ครับ แล้วก็จั่วไปหนึ่ง โม่ตัวเดียวทุกครั้ง
ตกแดมเหมือนเดิมไหมฮะเอาแบบเดิมไหม
ตกอะไร
ตกแดมรอบตัวแรกอะ
ตกเวอร์ เช็คเทคตัวเริ่มครับจั่วหนึ่ง พาเลย
จั่วครับ
อัพแอร์
ครับเอง
อะไรครับจนไม่ชิว
ตัวนี้ น่ารังเกียจแห่งยุค
เอาฮิตฮิตเถอะครับ
เข้าเลยเข้าเลยเด็กต้องฮิวในการเดม
เฮ้ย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 
เฮ้
เดี๋ยวดีมาให้นะ
ฮิวทิกเกอร์ครับ
โอ้ ยังไงล่ะ
เฮ้ยโดนไปแล้วหนึ่ง
ยังไงล่ะ
นับหนึ่งนับหนึ่ง
อืม อ่าขึ้นมือครับ
อุ้ย
โอ้ยต่อรัวๆเลย
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
อืมเอา
ประเทนจัว
ดาบมันดาบมันดาบดำและยาว
ตัวแบกเด็กอะ
ดาบดาบดำและยาว
ลงสกิลบัสหนึ่ง โม่อะไรก็ได้เลยก็ชุบหนึ่งตัว โม่อะไรคนเราจะโม่อะไร
โม่เรือใช่ไหมครับ
คือนี่ทำไมคุณรู้อ่ะเดี๋ยวนี้คุณรู้วิธีการเล่นของผมได้ไงนะ
สมัยสมัยก่อน Shadow Revenger นี่เกลียดอยู่ตัวนึงจัดบาว
เด็กเล่นอยู่แค่นี้
ทำไมครับ
บุดบุดคิดแล้ว มัน
ปีกดำสองตัว
ใช่
โอ้โหไปแล้วสองตัวโจโจ
อืม
ตอนนี้ตัวน่าเกลียดตัวใหม่ของ Shadow
นี่
อันนี้
ลินดอล
อันนี้แหละ
ลินดอลอ่ะ
ลงครับสกิลทิ้งมือหนึ่ง
เจอทั้ง V และพรีเมียม
โม่สอง หยิบอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ตัวเองโอ้สวยว่ะ หยิบอะไรดีอะ หยิบเกียร์หนึ่งด้านมาชิวเยอะสุดแล้ว
นี่
เอา เก้าก่อน
อืม ปล่อยครับ
ปล่อยครับนี่ไง
ขี้พาแวนนะ
ได้เข้า
<coughs> ไดเข้าครับ
ได้เข้านะเช็ค ไม่มี
อืมไงล่ะ
ตีอันนี้ออกยี่สิบสี่ครับตีเสร็จมีกิว
อืมกันแล้วกัน
โอ้โห
ตีเสร็จรีทายตัวเองจวนหนึ่ง ผ่านเลย
อืม อะไรครับ
มาครับ ชื่ออะไรวะ อุ้ยมาฮาเลยมาเลยฮาเลย
อ่า
มาหาหรือเปล่า
ชื่อว่ารูเคอา
มา
แต่มันจะไม่หาเลย
มันจะไม่ฮาเอานะ
อื
เฮ้ยมาค่ะ
ม มันอย่างนี้นี่เอง
โอ้ย แม่งเปิดรัวๆเลย
สวัสดีฮะ
โอ้
เฮ้ยเอาเด็กนี้ไปแข่งเว้ย
หยุดดิหยุดดิ
โอ้โห
โอ้โห
โอ้
ต่อกันซะ
แสบแสบ
ฟาร์มยับนะ นี่คือฟาร์มนะ
สิบแปดครับ
ยังไงต้องให้เข้าสักเลนเข้า
เอ้ยหัวดอเลย
รอครับเผาข้าง
อื
คือ
ม
จะเป็นให้เข้าสองเลนแล้วดูซะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เหงา
เปิดสามครับ
อุ้ยไฟฟอร์มหูเปิดสามครับหยิบวินเจอร์หนึ่งใบ
หยิบครับ
อุ้ยคอดัต
ไปก่อน ยี่สิบหกครับ
ยี่ห้ายี่หก
ขอสองหมื่นด้วย
แรงแรง
เรียกแพงจังเรียกแพงจังวะ
เอาเอา
โอ
เฮ้ยเฮ้
เฮ้ย
้ย
ยเอาไหน
เซฟโอ้โห
เซฟก่อน
ไหนบอกสองแดมเนี่ย
เออ
อ่าผ่านแล้ว
ใจไม่ได้เลย
ผ่านนะให้มันฟาร์มทำไมผ่านนะจะจั่ว ไนโตไนโตโรโตโปรเทค นี่แหละ
ในรถกระดาษเขียวของเขา
ลงครับสกิลทิ้งมือหนึ่ง
โอ้โห กุรีโด
โม่สอง
เอาเลยโม่เลยโม่เลย
จัดจัดการแล้ว
เอ้ยมันจะยิบชิว
อ๋อจะหยิบจะหยิบ
สองหมื่นเลยนะ
จังหวะ
เล่นร้อยรอบอ่านทุกรอบ
เดี๋ยวอะไรมั่งอ่ะ
ถูกต้องครับ
เรื่องอะไรมั่งอ่ะ
เพื่อความชั่วและมัวนิ่ม
สกิลครับโซบัสหนึ่ง ชุบตัวหนึ่ง
ขุดเลย
เดี๋ยวได้นะเคสหนึ่งอ่ะโอ้ไม่มีเลย
โอ้ย
ณเวลา
มีแล้วกัน
ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบเก้านาที
อันนี้ท่านี้ รับ เฮ้ยนี่มันก็ยุ่งกับลุมยังเลย
รู้ว่าทำไมอ่ะ
สกิลว่าสั่งไว้ครับกิน
เฮ้ย
หงิดว่ะเมื่อกี้
ซีเหมือนซีเหมือนโทเกปี้เลย
เป็นสิบเก้าครับตีเสร็จมีกิวนะ
อ่าครับครับ
เสร็จดีท้ายตัวเองไงจำ
เฮ้ย
เฮ้ยรู้นี่ อันนี้เป็นยี่สิบเก้าครับบวกห้าบวกเป็นห้าตัวเองแล้วมันบวกห้าเป็นสองหมื่นยี่สิบเก้า
อ่าปล่อยปล่อยไป
ตีเสร็จดีท้ายตัวเองจวนหนึ่ง โรตีสกิลบัตหนึ่ง คอนหนึ่งตัวได้หนึ่งคอลัมน์
เอ้ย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 
อืม
อุ้ย
สกิลไม่ลงสนามครับ
เฮ้ย
คาบัสหนึ่ง เลือกโม่อะไรก็ได้แล้วก็ชุบหนึ่งตัว สับกองแล้วก็ชุบหนึ่งตัว
คริสโตเฟอร์โคลัมบาส
คงลำบาก
ชุบ ตัวนี้ครับสกิลเมื่อลงสนามครับโซบัสหนึ่ง
เฮ้ย
เล่นอะไรเต็มไปหมดเลย
ชุบอีกตัวหนึ่ง
เฮ้ย
เล่นอยู่คนเดียวเลย
เออ
มันตีออกสิบสอง
บวกหมื่นนะ
โอเค
เป็นสามห้า
เป็นสามห้ามิตร
โอเคเช็ค สกิล คี
อืม
คีพาว อ่ายี่สิบเก้าสามสิบเก้าครับสองคีตีเสร็จมีกิว
สี่หมื่นครับ
สี่มือ
ตีเสร็จดีท้ายตัวเองจวนหนึ่ง
โอ้ยปั๊มมือไม่อยู่
อันนี้ หมื่นสองกับแปดพัน กลายเป็นสองหมื่นแล้วก็นรถบอยคนห้าพันจะบวกหมื่นเป็นสามหมื่นครับตีเสร็จมีกิว
ปล่อยครับ
ตีเสร็จครับโม่สองตัวนี้นะเทคนี้ก่อน ไม่มีทิกเกอร์ไม่มีอะไร
แย่ แย่
ใช่ผ่านเลย
ดูครับ
เอามาด้วย
อะไรครับ
เลจิ้งฟอร์มดราก้อนเดอะเบ
เลจิงฟอร์มอะไรเลจิงฟอร์
เลจิ้งฟอร์ก็ได้
เทคเกตสองมาโดนเลจิ้งเกตสามไรทับ
ครับ
ดูสาม
ต้องเลจิงด้วยนะ ปึ๊บ จะเอ๋ ไปดี
หยิบเลจิ้งครับ
เฮ้ย
เลจิงฟอร์มาอีกตัวหนึ่งนะครับ
อืม สไตล์
สไปดิเจเนเรชันครับ มาเป็นใครอ่ะ โอ้ยมาแล
แล้วก๊อปเทค้นะครับ
ว
โอเค
งานจีหนึ่ง
โอเคครับไงจีหนึ่งก๊อปเทคฮาร์ดครับ
ฮะ
ก็มาแค่เทคใช่ไหม
ทั้งหมดเลย
โอเค
อืม
ปึ้ง ปึ้ง
อืมคู่นี้
ล็อกครับแถวหน้าสามยูนิตสามตัวรีเวนเจอร์บวกห้าพันนะ
อ
งง
ื ม
ครับ
อ๋อโอเค
เฮ้ยทำมาที่ดิเฮ้ยเฮ้ย
ดูดูเพลินอยู่ดูเพลินอยู่
มามามือเลยมามือเลยกดสองที
เออ โอ้
โอเคโอเคโอ้ย
สองมือเลยเหรอ
ทำไมสองหมื่นเลย
นับฟอร์สได้ไง
อ่าสิบแปดตีครับ
สิบแปดครับ ซัดไปก่อน เอาไปเข้าไปดิ
แวนตีครับ
ปุ้ง
สามสิบแปดครับ
โอ้ย
เข้าเลยครับ
สามสิบแปดครับ
ปาบ
ดอครับจั่ว
อือ
อุ้ย
ดอไปก่อนหนึ่งที
เอาข้างครับ
หมดเลย เฮ้ย
เฮ้ย อะเจ้ยโอ
เฮ้ยอื้
ย
หนึ่งดำ
มอะไรจะไปหมดเฮ้ย
คิว
มีเหมือนกัน
คิวไม่ได้ power van
มีเหมือนกัน
เฮ้ย
เดี๋ยวผมหยิบให้นะ
ได้แล้วได้แล้ว ไม่เป็นไร
เทคเดเวนเจอร์ครับบ้านหนึ่ง
แล้วเมียวอ่ะ มีอะไรบ้างสอง
บ้านหนึ่งลดลดคอร์สลดคอร์สลงสองใบแล้วทิ้งมือสามใบครับ
นี่คือต้องคอยบาสามนะครับ
อื้อหือสองสาม
โอ้ย
ลุกครับ
ลูกไม้รอบหนึ่ง
ไหลไม่ลดครับแล้วก็ตีแล้ว
ไปอีกเอาดิ
อื้อหือ
พีจีครับ
ต้อง พี จี แล้วครับ
เนี่ย
ไม่ไหวแล้วครับ โปรเจกต์ไป อือ
อืม
อื
โอ้ย
อืมบอด
อขาโพน
ตายแล้ว <laughs> สามหมื่นครับ
สามหมื่นครับ
ชิคหนึ่งครับ
โอเค
ผ่านนะ
นี่ครับผ่านมาแล้วผ่านแล้ว
กลับมาแล้ว
Stand and draw
ไหวอ่ะ
Tight Generation ไม่มีอะไรเล่นเลย ผีแล้วกัน ฟาร์มของก่อน ทำอะไรไม่ได้ ไม่มีของ บัสหนึ่งครับ หาย เลือกโม่ห้าใบ
พันทิปพี่อุ้มใช้ตัวนี้ถึงสิบปียัง
<laughs> ใกล้เคียง
หนึ่ง
ภาคจีมันตอนเรามออะไรวะ
สอง สาม
อืม ไม่นี่มาทีหลัง
ใช่ ไม่ใช่ตัวใหม่ตัวใหม่
แต่นี่ร่างใหม่เฉยๆไง
อ๋อไม่จะลงผู้ล่างไงลงแล้วแค่ลงมันมันไม่กูเรื่องกันแหละ
สี่
เราหากินกันในรถเป็นสิบปีเลยนะ
โอ้โหเดี๋ยว มันน่าตบมาก
เฮ้ย
ชลีแบบนี้หมายถึงอะไร
เออนั่นสิหมายถึงว่า
แล้วก็ ชุบสองตัวไม่ค่อยดีก็เลยชุบ
เอ้า
อะไรของ
ไม่เป็นของเล่นนะ
เฮ้ยหงายกัดด้วยนะกัดกัดนะ
ตัดตัด นาทีของแค่นี้แหละชีวิตแล้วตอนนี้
โอ้เมื่อก่อนเขาเป็น
เทพมหาเวทนะ
เพื่อนเป็นเป็นสหายคุณเลยนะคนนี้
เออเวฟกันนำ
กัดกัด
เราเรียกว่าเพื่อนเพื่อนพี่อุ้มนะ
เป็นสหายร่วมรบเลยคนนี้
เพื่อนรัก
อืมอะไรนะ
อุ้ย
โอ้
โอ้โหไม่มีตัวตี damage ไม่แรงด้วยเดี๋ยวว่าฟาร์มดีวะ
อืมพูดทะเลาะกับตัวเองให้เสร็จก่อนนะ
จึ๊บ จึ๊บจึ๊บ อย่าไปคิดเยอะไปปั๊มปั่น wave เอา ฮอลโลครับจบ turn ตัวนี้จะตายแค่นั้นแหละไม่มีอะไร
เมื่อกี้รอลุ้นอยู่ <laughs> ว่าจะพูดฮอลโลไหม
ไม่มีอะไรกัน สิบเก้าไอ้ไม่ใช่สิบเก้าสิบสี่
ถ้าไม่พูดนะ
เจ็บครับเจ็บ
ถ้าคุณไม่พูดนะ
จัด จัดนี่เราดักอยู่
อาย้ำหนึ่ง มีอะไรเล่นอ่ะตอนไหนดีสุด โอ้โหคิวฮิวนี่เหรอ สิบหกครับ ตีเสร็จบัตหนึ่งชุบหนึ่ง เอาคิคิเกินปล่อยแวน
มาแล้ว พี่ชายใหญ่มาแล้ว ปึ้งซัดไปครับ
ยี่สิบเจ็ดครับ
สองหมื่นเจ็ดเอาไปเลย อืม อือทิ้งหนึ่งเสร็จไปที่หนึ่ง
เช็ค คิวคิวได้
คิวได้ด้วยโอ้โห
power ได้นะจุ๊บคี คีพาว เดิมพิชิตชัยไปปะ หรือนะ
นะ
หรือนะกำลังคิดอยู่เดิมพิชิตชัยไปเด้ออย่าคิดเยอะลูกเอาไว้
อ่า
ใน
อ๋อไม่เอา
เดี๋ยวก่อน
อืม อ่า
ตายหมดไม่มีอะไร
ฮัลโหลฮัลโหล
มันจบครับ
เหนื่อยละคิดดู
ไปครับ
ไปครับ ดึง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  มาอีกครั้งหนึ่งครับ
อืม หมายจีครับออปเทค
จีก๊อปเทคครับ อีกครั้งหนึ่ง
มันมีทุกแผนดูอ่ะไอ้ก๊อปเทนไม่มีนะ
ไม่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 
ไม่มีแก็บวัวไม่มี
มีมีมีแค่สองร้อยย่อไม่ใช่สองร้อยย่อสองพาลาดินชาโดว์ร้อยย่อ เพราะอะไรอ่ะ ทำไมไม่ออกให้คนอื่นด้วยคะ
แต่แกบัวมีนะขอการทำไว้อะ
อะไรบนอะไร
เอาดีเอ็นมาก๊อปเทคได้ป่ะ
อะไรนะ ได้สิครับ
สาม สองหนึ่งเหรอ
อุ้ย
มีแบบฟอยอยู่ลองไปดูแปะ
อุ้ยลงเลยครับลงเลยครับลงเลย
โอ้ยโอ้ย คุณผู้สร้าง
เต็มสูบ
อืม
เต็มสูบเลยครับตรงนี้
เดี๋ยวนะ ลงอะไรมีมีนี่หว่ากับนะ
อะไร
ขอคืนคืนขอคืนไป
อ๋อ เออ ให้เปล่าให้เปล่า
ลืมลืม
เฮ้ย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 
เอาให้ป่ะให้ป่ะ
มันต้องทิ้งเฮ้ยต้องทิ้งมือถ้ามือไม่พอไม่ไม่ให้นะผมอะ มาสั่นได้ป่าวะ
ก็สามอะไร
ไม่เอาก็ไม่ให้อยู่เยอะไม่รู้จะให้เอาไหม พีจีมาไหม
โอเค
ไอพีจีเขาเนี่ย
เออเดี๋ยวพีจีมาต้องไปอยู่คิดเยอะนะ
ฉีเลย
อืมเทคแวนนะล็อกรีเวนเจอร์ครับ
เฮ้ย
ชนะบวกห้าพัน
ได้แค่พวกรีเวนเจอร์อะที่บอกให้ไป หรือว่าทั้งหมด
ใช่
หรือว่าทั้งหมด
อ่าเทคล่างดิ
เอ้ยรีเวนเจอร์รีเวนเจอร์รีเวนเจอร์
ไม่หมายถึงว่า
อ่าได้ได้ได้แค่
แถวหน้า
ล็อก
เลือกเลือกยูนิตรีเวนเจอร์สามใบบวกห้าพัน
อ๋อโอเค
อ่าไอตัวเนี้ย
อ่าได้โอเค
อ๋อไม่ได้เลือก
อ่าเอาอีกเอาอีก
อ่ะ
ทำไมอ่ะ
เกต
ปุ้ง
แบบนี้มันนับเกตหนึ่งในหลุมปะหรือมันนับตรงไหนวะ
ฮะ
นับไปสนามครับ
นับบนสนาม
ตอนนี้ใครกี่ตัวเกตหนึ่งก็ตามว่าเหรอ
สามตัวนะครับ
ครบแล้ว
เกตหนึ่งก็ตามว่า
เกณฑ์หนึ่งต่อวันครับ
ใช่
อ่าโอเคโอเค
ถ้าไม่เกณฑ์หนึ่งแต่ว่าเขาก็เป็นมันคนที่แทน
เออ
อ่ะตีเลยตีเลย
ไปเลยครับ
ขอกัดสรามไร
สี่สิบแปด
เข้าครับพี่ผมทำอะไรไม่ได้ครับทั้งสามใบผมก็ไม่ไหวอยู่ดี
นี
เคียบขี้
ไป
่
อ่า
พิชิต
ขี้เอาทางนี้
โอเคอุ้ย
อือ
นี่เอาเอ้ยยัง
อือ อือ
เอ้ย
ดอไปก่อน
สองแดมเนาะ
แป๊บแป๊บแป๊บ
ไปไปไปข้าวก่อนพี่ใจเย็นเอาทางนี้เอาทางนี้
อ่าโอเคโอเค
จ่ายครับ
สองคีสองคีสองคีหนู
สองคีย์เท่านั้นครับ
เดี๋ยวนะสองคี
ตอนที่ครับ
คราวนี้นาฬิกาได้ปล่อยแล้ว
อุ้ม โอ้ย
คีพลังแวน
ว้าว
มีเหมือนกัน
อีกทิ้งหนึ่งทิ้งหนึ่ง
อืม
เตียวบัสหนึ่งทิ้งมือสามใบครับ
ทิ้งมือสามครับ
อืมเว้ย
หนึ่งสอง
อ่าอ่า อ่านจะอ่านเทคนั้นทำไมอ่ะ
ทิ้งครับ
เป็นไงเก่งปะ
โอ้
ไปอีกไปอีก
ลุกครับ แล้วก็ตีทีครับ
โอ้ยตีรอบ
สี่แปดสองทีครับ
ปาเจนครับ
ปาเจนครับ ปาเจนบุรี แห่
นั่นปาจีนบุรีบุรี
อันนั้นปาจีน เฮ้ย เฮ้ยเรามันเพชรบุรี
สกิลครับบาร์หนึ่งครับ
นี่
รีทายเพื่อนหนึ่ง
เฮ้ย
รีทายครับ
ชุบหนึ่งที่เป็นติดชื่อผีน้อยครับ
เออเฮ้ย
ว้าว
โซบาครับ เมื่อถูกส่งสนามชิวบวกมือหนึ่ง
ตรูม
เชือก กระโดดลงมา
กระโดดลงมา
พอโลครับเข้าบาร์หนึ่งครับยิงทิ้งครับ
ตูมถ้าเคาน์เตอร์ในตำนาน
เกณฑ์หนึ่งไม่ครบแล้วนะ
อ่า
โอเคจวนหนึ่ง
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่
นี่เกณฑ์หนึ่งไม่ครบแล้ว
เย้
นี่เกณฑ์หนึ่งไม่ครบแล้วนะ
เกณฑ์หนึ่งไม่ครบแล้วนะ
ตาตาก๊อปปี้ก๊อปปี้ท่าพี่เมื่อกี้นี่
นี่มา
เออพี่ทำไหม
เกณฑ์หนึ่งไม่ครบแล้วนะ
อ่าเท่าไหร่เท่าไหร่
ขอดึงดอก
นี่มันเป็นสนามฟ้าแลบนี่หว่าสนามฟ้าแลบ
ไม่สนพีจีดีพีจี
เหมือนกันเลย
โอ้ยเท้า
พีจีนะ
อ่า
ให้พีจีดี
อ่าครับครับครับ
โอ้โหกรี๊ดเลย
นี่ คน
โอเวอร์เดอะทิกเกอร์
เคียร์บอกค่ะ
เออเฮ้ย
เออ การ
จบการต่อสู้ที่ตีกระโดดเกตหนึ่งลงมาอ่ะอ่ะอันนี้ขอสามใบแล้วนะ ไม่มีนะไม่มีนะ
อันนี้มีกรีด
เท่าไหร่เท่าไหร่
อันนี้ฮานะ
อ่าสามแปดสองคีย์
สามแปด
อุ้ยสามใบสองเทียบ
สามแปด สามหมื่น
อืมสาม
อุ้ย
อืม
หมื่นครับ
เสร็จไปด้วยเดี๋ยวก็ตาย
อ๋อ
นี่เห็นมาแล้วมา
โอ้ย
เพื่อ
ก็มันตายอยู่ดีจบเถอะนะ
เพื่อแล้วเสร็จทำไม
ผ่านนะ
มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวเจอเว็บเซอร์ไพรส์
จู
มาดูกันว่าเขาจะเล่น
จัวครับ
โอ้โหรออยู่ที่นี่วะ
อะไร เฮ้ยใช่เปล่า
เออ ไปเจเนเรชั่น
อื
ไปครับ
ม
ไปแล้วก็ไปห้าปิดเหมือนกัน มือไม่มีหรือเปล่าเว้ย
ไข่มือไม่มี นั่นแหละอุ้ย
เฮ้ย
มีอะไร
ขาดหนึ่ง
เอาเอาอยู่ล็อกกักนะ
ผมผมคิดไว้แล้ว
อ๋อ
ผมคิดไว้แล้ว
ขาดหนึ่งว่ะ ชีวิตมันเหงาอ่ะ
เอาเอา
ตายไปแล้วแต่ตายไปแล้ว
ชีวิตเหงาอ่ะ
ได้แค่ตัวเดียววะ
ความโลภไม่บังเกิดเลย
เหลือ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 
ขอดูจีการนะครับ
ไอ้แกถามเป็นเผ่าปีน้อยฮะ
ใช่
ใช่แหละ
ไม่ไม่ไม่มาขอติดชื่อ
อ๋อ
ทิ้งมือครับตอนนี้โอ้แต่เดี๋ยวมันมุสาไม่ไหวคิดเยอะจริงๆอ่ะ
น้องเล่
ปิว
ทิ้งนะทิ้งมือหนึ่ง
ไม่ไม่ลง
ครับครับครับ
ทิ้งขว้าง ทิ้งมือหนึ่ง
กลับได้
กลับใต้
กองไม่กี่ใบกูลืมนับเลยเนี่ยสามสองโอ้ยเยอะเยอะ
นี่
เฮ้ยอยู่เยอะ
ชุบหนึ่ง
ขี้โม้จัง ไม่ขี้โม้ขนาดนี้เนี่ย ขยันโม้เหลือเกิน
ขอพี่น้อยให้ไปด้วยจะได้หมดหมด จะต้องกินนี่หว่ากินอีกสองฟ้าฟ้าฟ้า งำงำ งำงำ เจนเจนเลยไม่ได้ใช้หรอก
อืมเอาอินเหมือนกันแล้วเนี่ยโอ้ย
กินกินไม่ตาหน้าเมียถ้าไม่เล่นท่านั้นนะตายไปดิ
ว้าวยอดไปเลย
มือมีกี่ใบนะ
สี่ใบ
เฮ้ย การลุ้นอะ ผีพนันนะรู้จักไหม
เฮ้
เฮ้ย
ย บ้าหรือเปล่า
กดเทคครับ
อืม
อืม เอาไปก่อนครับ
ไงแดมนะ
ครับ
ยี่สิบเจ็ด
เข้าแล้วพี่
เข้าเลยนะ
สามสิบเอ็ดใบ
เช็ค
รวมแล้ว
อืม
ซิงเกิล คีเข้าเลยใช่ป่ะ
อุ้ย
เข้าเลยเข้าเลย
คีพลัง พลังให้นี่
อืมไอทีจบเลย
อืมไม่จบอ่ะ
อืม
เช็คครับ
บาบบาบอุ้ยดูริ
โอ้โห
สกิลตีเสร็จคาวัตหนึ่งทิ้งมือสาม
ดเลมอน
ทิ้งมือสามด้วย
โอ้ยเฮ้ยเหมือนกันเนี่ยเฮ้ย
เอากลับจีโซน
ใครมาก่อน
อืม
แล้วก็ไลท์หนึ่งตัวจากไอ้หลุม
โอ้โห
โปรเทคครับ
ว้าวยอดไปเลย
สกิลมาลงสนามโซบัสหนึ่งชุบหนึ่งตัว
สามสิบสอง
โอ้ย
แรง
โอ้
โชคดีมีชัยในต่างโลก
เลย อืมเลยนิ้วไปต่างโลก
มา คำใหม่จริงวะเนี่ย อันนี้เป็นผีน้อยจะบวกห้าพันด้วยอันนี้ติดชื่อผีน้อยนะสองตัวนี้
อือฮึ
ก็จะกลายเป็น อ่าสิบสองสิบสองกับสี่กลายเป็นสิบหกสิบหกได้บวกห้าพันกลายเป็นยี่สิบเอ็ด
รุ่งฮะยี่แปด
ยกหนึ่งเช็ค เซคัน คีครับ
ว้า
โอ
พลัง
้
ดอก
โอเค
ย
นี้เอง
เอ้ยเป็นพีจีนี่
เกิดใหม่ในต่างโลกวะครับ
ยอดเลย
ไอ้ทีนี้เกียร์หนึ่งไม่ครบขอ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 เอาอีกรอบ
เออ
<laughs> ขออีกทีขออีกทีเมื่อกี้ท่ามันเท่มากเลย
ดอกเมื่อกี้แล้ว
ไม่ให้มันล็อกก็ไป
พี่อุ้มพูดคำนั้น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 
ไม่ครบแล้ว
เฮ้ยไอ้
ไม่เลยครับ
เออ
ไอ้นู่นพูดไปแล้ว
อ๋อ
ต้องพูดแล้วได้เวลาพูดแล้ว
ไม่เอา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 เดี๋ยวผม
กูยังไม่ได้ฟังเขาสักที
เอ้ยไม่มีดราม่าไม่มีดราม่าขำๆสีสันรายการขำๆขำ
ไม่มีแล้วมั้ง
เอาโอเคจบไปแล้วครับขอบคุณทุกคนที่มาชมนะครับอย่าลืมนะครับอ่าเราขายของก่อนวันจันทร์มาขายของก่อนวันพุธที่สิบเก้านะครับ
ๆเอาดิ
D B T ศูนย์สี่ขีดหนึ่งและขีดสองออกมาครับมาพร้อมกับ
โอ้โห คุย วันนี้ออกไปติดเพลง
อ่าสลิปมีสองลายครับบัสซิออนแล้วก็แมกเนียเกตสี่นะครับ
จั่วจั่ว
จุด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 
ต่อด้วยของ
โอ้
vanguard เดือนหน้าคือ แอล บี ที ศูนย์สองสีชมพูนะครับ
ลืมไปเลยเนี่ยโอเวอร์ไม่ออกเลย
และเก่ง อืมแล้วเดือนนู้นเลยเดือนพฤษภานะครับเป็น ดี ซี พี ศูนย์ห้านะครับอ่าวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อย ขอชี้ขอชี้
เกมนี้หายไปแล้วนะ
ไม่ต้องนิ้วเดียวดิ
เกมอยู่ไม่ครบนี่เท่นะ คำนวณแล้วเห็นสามใบมาล็อกสองมันไม่พอแน่เรียบร้อยตัวแน่
นี่ไม่ได้ปิดเลย
อ๋อ
โอ้โห
เรียบ